ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมน้าชาติพาไปครับ วันนี้ก็ มาทำไอศครีมกันครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้น้าชาติก็จะพามาดูการทำไอศครีมกะทิสดสูตรโบราณครับผม เป็นสูตรของน้าชาติเองครับ ก็มาดูกันเลยครับผม ท่านผู้ชมครับ อันนี้น้าชาติก็ได้กรองผ้าขาวบางเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำไปปั่นนะครับ แล้วก็จะเป็นไอศครีมครับผม เข้มข้นมากครับ รับรองครับ สูตรนี้ อร่อยเด็ด ไม่มีใครเหมือนครับ
บ่ได้ มันก็บ่ปิดคือเก่าไฟรูปเงาเออ
ครับท่านผู้ชมน้าชาติได้เอา กะทิสดใส่ไปในท่อแล้วก็ เกลือใส่น้ำแข็งครับ ผสมเข้ากันแล้วก็ เอาเทลงครับผม ก็มาทำการปั่นครับ ปั่นประมาณ 12 นาที 13 นาทีครับ จะพอดีครับ ถ้าปั่นนานกว่านี้มันก็จะแข็งเกินไปครับท่านผู้ชม ก็ทำการปั่นครับผม นะครับเรา ตอนที่เราปั่นแล้วก็ เตรียมถังไว้ใส่ไอติมครับผม นี่ครับน้าชาติจะผสม เกลือกับน้ำแข็งครับผมเข้ากันแล้วก็เอามาโรยข้างๆครับ ครับก็ทำไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม นะครับใส่ให้เพื่อให้มันเย็นครับท่านผู้ชม นี่ก็อยู่ได้เกือบทั้งวันนะครับ แล้วก็หาไม้ครับผม นี่ครับ เป็นไอศครีมสูตรโบราณครับผม ก็ใส่น้ำแข็งรอบข้างครับ นี่ครับ นะครับข้างในก็จะเย็นแล้วครับท่านผู้ชม ก็เหมือนช่องฟรีซแล้วครับ ครับ แล้วก็ไอติมเทใส่นี่ครับ เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงครับผมใกล้จะเสร็จแล้วครับ ประมาณ 4-5 นาทีก็เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับท่านผู้ชม นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาจุ่มน้ำครับ นี่ครับจุ่มน้ำอย่างนี้ครับ แล้วก็หมุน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  ครับจุ่มน้ำสักแป๊บนึงให้ ขอบขอบมันละลายครับเพราะว่ามันจะแข็งจะดึงขึ้นไม่ได้ครับท่านผู้ชม ทำอย่างนี้ครับ ขึ้นครับแล้วก็ ผ้าเช็ดตรงนี้ครับผม ฝาออกนี่ครับ แล้วก็ไม่พายมา ก็จับตรงนี้ครับยกขึ้นครับ นี่ครับท่านผู้ชมเป็นไอศครีมนะครับ นะครับท่านผู้ชม ไอศครีมครับผม เทลงถังไปเลย นี่คือครึ่งถังนะครับไม่ใช่เต็มถังนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ถ้าถังหนึ่งก็จะ2ปั่นครับ เพราะว่าถังนี้เขาจะเรียกว่าปั่นหนึ่ง ถังนี้มันจะใส่ได้2ถังนี่ครับ บาทเล็กนี่ครับ จะปั่นได้ทีละครึ่งครับ ก็ตรงกลางมันจะไม่ค่อยเย็นครับผมมันจะเย็นขอบๆนี่ครับ ครับท่านผู้ชมเนื้อเนียนมากครับ เนียนกิ๊บเลย ไม่เป็นเกล็ด ไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็งครับผม ครับท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วครับไอศครีมน้าชาติครับผม ไอศครีมกะทิสดมะพร้าวอ่อนครับ ครับอันนี้ก็ร่อนถั่วครับผม ร่อนเอาเศษฝุ่นออกครับ เตรียมใส่ไอศกรีมครับผม ลุกมาตั้งแต่เช้ายังไม่เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม ก็ขั้นตอนก็ จะ ยุ่งยากหน่อยครับเพราะว่าน้าชาติก็เพิ่ง จะเริ่มทำวันแรกครับท่านผู้ชม จากการที่ไม่ได้ขายนานแล้วครับท่านผู้ชมครับมันก็เลยจะยุ่งยากสักนิดนึง ก็ช่วงแรกครับ ก็เหมือนกับ การเริ่มต้นใหม่ครับท่านผู้ชมแต่ก็อุปกรณ์เราก็ยังมีครบนะครับ นี่ครับ เราก็ต้องร่อนเอาฝุ่นมันออกให้หมดครับผม เราเตรียมตั้งแต่ มะพร้าวแห้งมะพร้าวสด แล้วก็ ปั่นไอศครีมแล้วก็นี่ครับสุดท้ายก็เตรียมถั่วครับผมไว้โรยหน้าครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า ครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวน้าชาติจะ บอกสถานที่ตั้งขายนะครับ ว่าน้าชาติขายอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายอย่างครับหลายอย่างหลายคลิปครับจะ ได้ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามดูครับผม ก็นะครับก็คลิปนี้น้าชาติคงต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้าชาติด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้น้าชาติคงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ